เป้ค่ะ ใบใหญ่อีกอันนึงนะคะ เป็นผ้า Jacquard เหรอคะ อันเป็นเอกลักษณ์ อันนี้เป็นผ้านะคะ สีน้ำเงินสวยเชียวหนังลูกวัวลาย Jacquard อันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ประณีตค่ะ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบผ้าเนาะผ้า Jacquard นะคะ ข้างบนก็เป็นหนังเนาะ โอ้โห สีน้ำเงินโค้ทสวยเลยค่ะ ด้ามจับก็เท่ากันค่ะ กับใบสีน้ำตาลนะคะ 3.75 เนาะ สายรัดพี่เอ็มเคหันด้านหลังเลยค่ะลูก สายสะพายไหล่ ปรับบ่าได้นะคะ แล้วก็มีตัวอักษรโค้ดเหมือนกันเห็นไหม โอ้โห ละมุนมากเลย ซิปด้านข้างจ้า เปิดได้เลยนะ เปิดซิปด้านข้างโชว์ บางคนจะใส่ซิปด้านข้างเนาะ จ้า ภายในมีกระเป๋าอเนกประสงค์ค่ะ ภายในนะคะ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์จ้ะ เป็นเชือกผูกเนาะ รูดได้ ขยายได้ เอ้ย ว้าว สามช่องใหญ่ค่ะ ไอ้สามช่อง ช่องใหญ่กลาง แล้วก็ช่องซิปนะคะ แล้วก็ช่องเล็ก โอ้โห หนังอย่างดีเลยจ้า แล้วก็เป็นยังไงคะ ตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกแบบ speed clip แล้วก็การเข้าถึงแบบซิปภายนอก สู่ภายในก็คือด้านข้างเนาะ แล้วก็มีกระเป๋าเล็ก เป็นช่องซิปด้วยจ้า ชิ้นงานโค้ชชิ้นนี้นะคะ ออกแบบโดยไม่รวมการตัดแต่งโดยทำจากผ้า Jacquard signature ของเรา ซึ่งทำจากผ้าฝ้ายออร์แกนิก อ๋อ มันเป็นผ้าฝ้ายออร์แกนิกจ้ะ ที่เนื้อผ้ามันจะไม่เหมือนกับสีน้ำตาลอะเนาะ
ใช่
ผ้าฝ้ายออร์แกนิกผสมโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลจ้า โอ้โห สวยมากค่ะ หันด้านหลังนะคะ ขอดูตูดมันหน่อยจ้ะ <laughs> เออ เป็นหนังไม่เปื้อนง่าย อ่ะ สะพายจ้ะทีนี้ เออ สะพาย โอ้ อ้าว โอ้โห คุณแม่เลือกไม่ถูกเลยพี่เอ็มเค โอ้โห thank you ค่ะ ทักมานะคะ